ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ วันนี้มาเจอกันแบบหน้าสดเลยนะคะ ไอซ์จะมาทำ how to แต่งหน้า everyday look ของไอซ์ให้ดูกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปแต่งหน้านะคะ ไอซ์จะมาใช้สกินแคร์ให้ดูก่อนเลย เพราะว่าเราจะแต่งหน้าสวยได้เนี่ยผิวเราก็ต้องสวยก่อนนะคะ ช่วงนี้ไอซ์ใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ อันนี้คือ AVIANCE Activating Essence นะคะ หรือว่าที่รู้จักกันในนาม Aura Booster นะคะ
ชื่อมันแบบว่า Aura Booster เราจะ boost หน้าให้มีออร่ากันด้วยน้ำตบตัวนี้นี่แหละค่ะ
บอกเลยว่าจริงๆไอซ์อยากได้มันมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งหยิบมาลองใช้แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันก็มีความดีคือรู้งี้หยิบมาใช้ตั้งนานแล้วนะคะ คืออันนี้เนี่ยมันเป็น hero product ของ AVIANCE เลยค่ะ คือมันแบบฮอตฮิตมากๆ ถ้าเกิดว่าใครจะเริ่มใช้ในของ AVIANCE อะคือต้องเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ เวลาใช้เนี่ยก็ปั๊มไปประมาณ สาม ปั๊มก็พอนะคะ ที่มือของเรา และไอซ์จะบอกว่าความดีงามของมันคือมันแบบซึมเข้าสู่ผิวไปเลยเว้ย ถูๆตบๆ เหมือนน้ำตบทั่วไปนะคะ แล้วมันก็จะซึมเข้าผิวของเราได้แบบหมดแบบหมดอะหมดแบบหมดเลย แต่ว่ายังรู้สึกได้ว่ามีความชุ่มชื้นอยู่อย่างเงี้ยเห็นปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็จะแบบซึมเข้าไปหมดแล้วเห็นปะตัวนี้นี่เขาก็ช่วยผิวมีความอิ่มน้ำชุ่มชื้นเปล่งประกายมีออร่าเรียบเนียนคือทุกสิ่งอย่างอะเป็น aura booster ว่างั้นเถอะ
ก็จริงๆอ่ะใช้แค่สามปั๊มก็พอแล้วแต่ไอซ์อ่ะเป็นพวกแบบโลภมากแล้วก็เป็นคนหน้าแห้งก็จะชอบทาวนไปเรื่อยๆโดยเฉพาะตอนกลางคืนอ่ะจะทาเยอะมากเพราะรู้สึกว่ามันแบบสบายผิวอะคือมันทาปุ๊บมันก็หายไปหมดเลยก็เลยแบบทาซ้ำทาซ้อนเข้าไปเรื่อยๆ
นี่นี่สังเกตนะคะ มันจะคงมีความเป็นน้ำแบบนี้อยู่ แล้วเดี๋ยวสักพักนึงอ่ะ มันจะหายเข้าไปเลยแบบ ไม่รู้สึกว่ามีอะไรบนผิวอีกเลย Amazing Thailand มากๆ ตอนนี้เห็นป้ารู้สึกว่ามันแบบไม่มีความเป็นน้ำแล้วซึมเข้าสู่ผิวไปเลย รู้สึกไหมอะรู้สึกไหมอะแต่จะบอกว่าไอรู้สึกมากมันแบบหายไปเลยเว้ย ซึ่งเขาก็บอกนะคะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยี ซี ทู จี ซึ่งเกิดจากการผสมผสานสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงแล้วก็แพลงก์ตอนเอาไว้ข้างใน แล้วคือรู้สึกว่ามีความอ่อนโยนกับผิวมากค่ะ ไม่มีความรู้สึกว่าแบบแสบๆเผาๆร้อนๆวูบๆบ้าๆอะไรเงี้ยไม่มีเลยคือทาปุ๊บก็แบบหายไปเลยแล้วก็แบบชุ่มชื้นขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วก็จะตามด้วยอันนี้นะคะ อันนี้คือ AVIANCE Perfect Radiance Advanced Brightening Serum มาจากแบรนด์ AVIANCE เหมือนกัน ก็เวลาใช้เนี่ยจะใช้เป็นคู่กันให้มันแบบส่งเสริมประสิทธิภาพกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าหน้าตามันดูดีมาก เห็นป้าแพ็กเกจมีความแบบล่อลวงให้ใช้มากๆคือแพ็กเกจดูดีมากนะคะ
แค่เห็นก็รู้สึกว่าใช้แล้วจะต้องขาวขึ้นแน่ๆนะคะ ก็เลยหยิบมาใช้ ซึ่งใช่ค่ะ เขาก็จะช่วยผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสแล้วก็เปล่งประกายมากยิ่งขึ้นด้วย โดยเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเซรั่มใสๆนะคะ มีอมชมพูนิดๆนึง แล้วพอทาเป็นผิวอะรู้สึกว่าเป็นเนื้อสัมผัสที่แบบเฮ้ยเก๋ มันแบบมันรู้สึกได้ว่ามีอะไรเหมือนแบบมาเคลือบคลุมผิวเราอยู่รู้สึกหนึบๆแต่มันไม่เหนียวอะ
นี่ก็ทาลงไปแบบนี้เลยแบบนี้เลย
ตบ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 นิดนึงนะคะ เพื่อให้มันแบบซึมซึมซึมเข้าสู่ผิวเรามากยิ่งขึ้น อันนี้ไอใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยค่ะ เพราะว่าตอนเช้าใช้แล้วมันก็แบบหน้าไม่ได้เหนียวสามารถแต่งหน้าต่อได้ ตอนกลางคืนก็รู้สึกว่ามันแบบเออให้ความชุ่มชื้นดีเหมือนกันนะ ตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าแบบผิวมันยังแบบมีการให้ความชุ่มชื้นอยู่ พอล้างหน้าแล้วแบบรู้สึกได้เลย นี่ซึมเข้าผิวไปหมดแล้วนะคะ เป็นผิวแบบนี้ดูไม่มันดูไม่ลื่นนะคะ ซึ่งในนี้มีนวัตกรรมเหมือนกันค่ะ เป็นนวัตกรรมฟีโนเทคนะคะ เป็นการรวบรวม Phenogenol หรือสารสกัดจากเปลือกสนเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในเพื่อบำรุงผิวของเราให้มันมีความขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มี Luminous Complex ที่เป็นสารสกัดจากต้นลูเม็กซ์แล้วก็วิตามินซีอยู่ข้างในนี้ด้วย สรุปคือมันช่วยให้หน้าใสนั่นเองนะคะ จบขั้นตอนการบำรุงผิวนะคะ ด้วย สอง ตัวนี้จาก AVIANCE ค่ะ สอง ตัวนี้ก็สามารถหาซื้อออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท aviance shop ดอท คอม ด้วยนะคะ ถ้าเราซื้อออนไลน์เนี่ยก็จะไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ รับรองไม่เกิน สาม วันได้ของแน่นอน แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะมี surprise bag ส่งมาให้ด้วย และทิปก็คือว่า AVIANCE เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ที่มี Membership และคนที่มี Membership อาจจะได้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์รายละเอียดที่เหลือต่างๆ จะใส่ไว้ให้ใน description box ด้านล่างกันแล้วกันนะคะสำหรับตอนนี้ถึงเวลาแห่งการแต่งหน้าของเราแล้วค่ะ เริ่มด้วย cushion กันเลยนะคะ ไอเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้ cushion มากกว่ารองพื้นทุกวันนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้รองพื้นเลยใช้ cushion ตลอดนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของถูกและดีที่เพิ่งค้นพบค่ะ CATHY DOLL เอ เอ Matte Powder Cushion Oil Control เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก
มันดีงามพระรามแปดมากๆ
นี่คือแบบปาดแค่นิดเดียวนะ มันปกปิดได้แบบอู้หูปกปิดดีมาก ก็จะกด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 ไปนะคะ
เห็นไหมว่าสกินแคร์ที่เราลงมาเมื่อกี้อะไม่ได้มีความเยิ้มย้อยอะไรเลย
มีความผิวสวยสุขภาพดีเปล่งประกายมีออร่านะคะ ช่วงนี้คือรู้สึกได้เลยค่ะว่าแบบมีความผิวดีเป็นพิเศษแต่งหน้าอะไรก็สวยไปหมด
ลงบางๆเบาๆก็พอนะคะ แล้วก็มาลงคอด้วยจะได้เป็นสีเฉดเดียวกัน ให้ดูผิวผิวสวยปะล่ะ มีความเปล่งประกายออร่า <laughs> เวลาเราผิวใสเราก็มั่นใจมั่นหน้าอย่างนี้แหละค่ะ
อ่ะแล้วก็กลบใต้ตาต่อกันเลยนะคะ ใช้เป็นอันนี้ Play หนึ่งศูนย์หนึ่ง Stick ของ ETUDE House นะคะ ลงที่ใต้ตาแบบนี้เลยป๊าบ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 จริงๆอ่ะมันเป็นรองพื้นแหละ แต่ว่าไอเอามาใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันหนาหนักจนเกินไป แล้วก็ใช้พัฟอันเดิมกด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 เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยลงไปนะคะ ร่องจมูกร่องจมูก คางเคิงริ้วรอยต่างๆ นานา ที่ไม่ค่อยมีเพราะช่วงนี้หน้าดี เอาแป้งมาเซตนิดนึง อันนี้คือ IPKN Twinkle Color Correcting Blur Pact นะคะ แพ็กเกจเป็นน้องกระต่ายแบบนี้น่ารักมากๆนะคะ ข้างในจะเป็นแป้งสีเขียวๆนะไอก็จะเอามาซับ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 ความมันส่วนเกินนิดๆหน่อยๆตรงหน้าของเราเนี่ยให้มันแบบมีความนวลขึ้น จะขอบอกว่าแป้งอันเนี้ยกลิ่นหอมมาก มากแบบมากมากมากอะเสร็จ โอ้ยผิวดีเหลือเกิน แล้วก็ใช้เป็น PHYSICIAN Formula Butter Bronzer นะคะ ลงที่กรอบหน้าของเรา เพื่อให้หน้ามีมิติสักหน่อยนะคะ เป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้มั่นใจ เพราะว่าไอเป็นคนหน้าขาวกว่าตัว เพราะฉะนั้นนะ bronzer เป็นสิ่งสำคัญมากจริง และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือการเสริมดั้งค่ะ คือเราต้องสร้างดั้งที่มันไม่มีของเราเนี่ยให้ขึ้นมาทาดา หน้าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมคะ ยังค่ะต้องเขียนคิ้วต่อก่อนอีกหน่อยนะ คิ้วเนี่ยชอบใช้เป็น tinted eyebrow นะคะ คือที่มันเป็นแบบหัวปากกาแบบนี้ มันจะเขียนแล้วมันแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเข้ากับรูปคิ้วไอมากนะคะ ซึ่งนี่คือของ K-PALETTE ก็จะเขียนเขียนไปเป็นทรงคิ้วที่ไอชอบนะคะ ซึ่งทรงที่ไอชอบเนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าตรงมาก เพราะว่าคิ้วไอมันจะมีความแบบโค้ง ก็จะเขียนไปตามรูปคิ้วเลยนะคะ ตรงหัวคิ้วก็ใช้อีกฝั่งหนึ่ง light ๆนะคะ ไอหัวฟองน้ำมันเนี่ยมันทำให้คิ้วของเราดูมีความเป็นธรรมชาติเพิ่มขึ้นแบบ สองร้อย ระดับอะค่ะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ ใช้เป็น Eyebrow Mascara by โฟร์ ยู ทู ค่ะ คิ้วฟูรู้เรื่องแล้วนะคะ ตาจะใช้เป็น Canmake Jewel Star Eyes เบอร์ ศูนย์หก ลงไปทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่ชอบมากๆ ใช้ตลอดเวลา ใช้ทุกวันเป็น everyday จริงๆ
เนี่ยเห็นป้าคือแค่ลงปุ๊บอะตามก็จะดูมีอะไรเพิ่มขึ้นมาทันที
เป็นอะไรที่แบบขาดไม่ได้ คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกก็ทานี้ไปก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บไปจะใช้ ETUDE House Play หนึ่งศูนย์หนึ่ง Blending Pencil เบอร์ ยี่สิบแปด นะคะ เขียนไปที่ขอบตา ทำให้ตาเนี่ยมันดูคมเข้มมากยิ่งขึ้น และเสร็จปุ๊บก็ใช้เป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ มา blend ให้สองอันนี้เนี่ยมันเข้ากัน ตรงช่วงหางตาก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนๆ มา blend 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 ให้มันเบลอๆออกไปนะคะ ใช้ ETUDE House เขียนที่ตาล่างด้วยนะคะ เขียนเข้ามาแค่ครึ่งนึงก็พอ แล้วก็แบบฝุ่น light ทับไปด้วย ส่วนหัวตาก็จะทาสีขาววิงวิงของ Palette Jill Stewart แล้วก็กรีดอายไลเนอร์สีดำที่ขอบตานะคะ มีหางวิงออกมานิดนึง เสร็จแล้วก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ ใช้เป็นมาสคาร่าของ Fairy Drops อันใหม่สีเขียว turquoise แบบนี้ค่ะ
ก็ปัดแบบยึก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 ซิกแซกซิกแซกขึ้นไปนะคะ เน้นตรงที่โคนด้วย มาสคาร่าอันนี้เนี่ยคือเพิ่งค้นพบว่าเฮ้ยมันก็ใช้ดีเหมือนกันนะ โดยเฉพาะกับขนตาล่างมันปัดได้แบบสวยมากยาวมาก
เสร็จแล้วก็ปัดแก้มมาใช้เป็น blush on ของ Paul and Joe นะคะ นี่เป็นสองสีผสมกันเป็นสีชมพูกับสีส้ม ก็จะปัดผสมผสมกันไปเลย ไอ้น่ะชอบปัด blush on สองสีผสมกันเพราะรู้สึกว่าสีชมพูจะให้มีความแบบว่าหวานหวานแบ๊วๆดูเด็กๆไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าสีส้มอ่ะมันใช่ลุคที่แบบมีความแก่นเซียวแสนซนเพิ่มขึ้นมา พอปัดผสมกันอ่ะมันก็ใช่ลุคที่แบบเออพอดีพอดีนะคะ
ไฮไลท์ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นะคะ ชอบให้จมูกแบบว่ามีความเงาวาว แก้มเนี่ยจะต้องแบบเงาวาวที่สุด
ใช้เป็นของ Stila Heaven's Hue Highlighter นะคะ สี Kitten
ปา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 
สุดท้ายทาปากค่ะ อันนี้จะเป็นการลองลิปอันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้มานะคะ มันคืออันนี้เลย Q Press Line Ariel นั่นเองไอจะใช้สองสีผสมกันนะคะ เป็นสีเบอร์สองกับสีเบอร์สี่ค่ะ เริ่มจากสีเบอร์สองนะคะ เป็นสีส้มที่ไอชอบนั่นเอง ทาไปที่ปากขอบๆนะคะ
จริงๆคือทาสีเดียวก็สวยแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยใส่เสื้อสีชมพูเลยอยากให้มีความชมพูเพิ่มขึ้นด้วย
ก็เลยจะใช้สีเบอร์สี่นะคะ มาผสมข้างในนิดเดียว เพราะเป็นสีชมพูที่ค่อนข้างเข้ม จะแตะข้างในแค่นิดเดียว แก้มก็ผสมสี ปากก็ผสมสีด้วยนะคะ เป็นคนชอบผสมสี เสร็จแล้วค่ะ นี่คือ everyday look ของไอนะคะ คือถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกเนี่ยก็จะมาจบลงที่ลุคอะไรประมาณนี้ตลอดนะคะ ตาก็จะเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้นะคะ แก้มก็จะเป็นสีส้มๆ อมชมพูแบบนี้นะคะ ส่วนปากเนี่ยก็จะเป็นสีแบบมีความส้มๆหน่อย ซึ่งปกติอาจจะแบบนูดกว่านี้นิดนึง แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากให้เป็นลุคที่แบบสดใส เพราะว่าเราใส่เสื้อสีชมพูนะคะ ก็จริงๆแล้วปากอาจจะเป็นส่วนที่เปลี่ยนบ่อยที่สุด เพราะว่าจะชอบทาสีปากให้เข้ากับสีชุด
ถ้าวันไหนแดงก็แดงชมพูก็ชมพูส้มก็ส้มวันนี้แจ่มใสก็ปากเป็นสีแจ่มใสนะคะ
นั่นแหละค่ะ everyday look ของไอก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ไปงานนี้ก็จะมีการเพิ่มแบบวิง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 ที่ตานิดนึง แล้วก็เพิ่มขนตาปลอมเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าวันสบายๆอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ
ไปกินข้าวกับเพื่อนมีนัดสำคัญอะไรนู่นนี่นั่นอะประมาณนี้เลย
ยังไงก็หวังว่าจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าเกิดชอบเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ จะได้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ